สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยที่เมืองนนท์นะครับมากับร้านเจ๊รักเจ้าเก่านะครับ เป็นเมนูข้าวขาหมูกับก๋วยจั๊บนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็เจอกับร้านเด็ดร้านอร่อยนะครับประจำตำบลนะครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆกับหมูกรอบแบบนี้นะครับรับประกันเลยนะครับว่ากรอบอร่อยเด็ดแน่นอนนะครับเพื่อนๆ สำหรับก๋วยจั๊บนะครับก็เครื่องแน่นๆมากๆเลยนะครับมีทั้งหมูกรอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆหมูชิ้นนะครับแล้วก็เลือดหมูนะครับแล้วก็ตัวเครื่องในต่างๆเนี่ยทำได้สะอาด ร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับเพื่อนๆแล้วดูไข่นะครับเป็นไข่ต้มพะโล้นะครับจนน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับ อย่างเด็ดอร่อยทุกเมนูนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บนะครับก็จะมีทั้งเส้นหมี่เส้นก๋วยจั๊บหรือว่าเพื่อนๆจะเอาเป็นเกาเหลานะครับมาทานกับข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูก็ได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับ เมนูหลักๆก็จะมีก๋วยจั๊บนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมูขาหมูเนี่ยมีทั้งไส้นะครับ ทั้งคากิคาจัก เนื้อหนังนะครับขาหมูร้านเจ๊รักนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับก็มีเต้าหู้ด้วย อย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆเมนูอาหารสำหรับร้านนี้นะครับก็ธรรมดา50พิเศษ60 บาทแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็รวมความอร่อย2เมนูนะครับเป็นข้าวขาหมูนะครับผสมนะครับหมูกรอบกับขาหมูผสมกันนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ2อย่างก็60 บาทนะครับเพื่อนๆเน้นๆกันไปเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆหมูกรอบชิ้นหนาๆ ขาหมูก็ชิ้นหนาๆสับมาให้แบบเน้นๆนะครับไม่มีตบติดเขียงแน่นอนนะครับสำหรับร้านเจ๊รักนะครับ สำหรับก๋วยจั๊บนะครับทีเด็ดเลยนะครับคือน้ำซุปเนี่ยหอมมากๆเป็นก๋วยจั๊บสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับ มีทั้งหนังหมูปอดตับหัวใจไส้ แล้วก็ตัวตับเหล็กหรือม้ามเนี่ยแหละครับเพื่อนๆอย่างเด็ด น้ำซุปหอมมากๆนะครับถ้าสั่งเป็นแบบเกาเหลานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวผักคะน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วดูนะครับหมูกรอบชิ้นหนาๆ อร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปร้อน เข้มข้น ร้านนี้นะครับก็จะเปิดขายกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าของทุกๆวันเลยนะครับสำหรับร้านเจ๊รักข้าวขาหมูข้าวหมูแดง ร้านจะอยู่ในซอยนะครับเพื่อนๆ เป็นของอร่อยเด็ดประจำตำบลเลยนะครับเพื่อนๆร้านเจ๊รักเนี่ยขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับขายอยู่หน้าบ้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเครื่องปรุงนะครับทั้งพริกป่น พริกขี้หนูซอย พริกสดกระเทียมมีให้ครบนะครับและทีเด็ดนะครับเพื่อนๆของร้านนี้นะครับคือน้ำจิ้มข้าวขาหมูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับน้ำจิ้มตัวนี้อย่างเด็ด เข้มข้นรสชาติเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับราดมาฉ่ำๆเลยนะครับ น้ำจิ้มแซ่บมากๆ ทั้งหอมทั้งอร่อยเด็ด ขาหมูเนื้อก็นุ่ม หนังหนึบหนับ ก็ปอกกระเทียมรอเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวพริกสดเนี่ย พริกสดวันนี้ก็เจอกับพริกขี้หนูด้วย อย่างหอม เผ็ดน้ำตาเล็ดเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านเจ๊รักข้าวขาหมูนะครับจะตั้งอยู่ในซอยติดกับตลาดบางศรีเมืองนะครับ เพื่อนๆสามารถปักหมุดมาที่ตลาดบางศรีเมืองนะครับเพื่อนๆวิ่งตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะเจอกับ ตลาดบางศรีเมืองเนี่ยจะถึงท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับ ขับเข้าซอยไปเรื่อยๆนะครับตามทางนะครับสังเกตรั้วสีเขียวกับสีเหลืองนะครับเพื่อนๆร้านเจ๊รักจะอยู่หน้าบ้านเลยครับขายในรั้วนะครับ รสเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับผมก็มาทานบ่อยนะครับว่าแกเปิดขายกันแต่เช้าด้วยออกทำงานตอนเช้าเนี่ยแวะทานแกประจำ นี่ครับขนาด 7 โมงกว่าๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูคนมารอเพียบ เปิดปุ๊บคนเข้าร้านปั๊บนะครับแกจะขายตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับของทุกๆวันนะครับ จนไปถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆของหมดก็เลิกนะครับหมูส่วนมาก หลักๆก็จะเป็นหมูกรอบนะครับหมดไวมาก แกสับให้แบบ สะใจอร่อยอร่อยเน้นๆกันเลยนะครับหมูกรอบก็หนังกรอบฟูเนื้อนุ่ม เนี่ยครับ 7 โมงเช้า คนแน่น คนหนึ่งก็3 ห่อ 4 ห่อ เนี่ยดูครับเครื่องในนะครับแกต้มได้สะอาดมากๆ น้ำซุปรสดีมากๆเลยนะครับจะมีความหอมนะครับจากสมุนไพรไทยนะครับบางๆรสชาติก็มีความเค็มนำหวานตามนะครับรสชาติก๋วยจั๊บเลย น้ำซุปรสเด็ดละมุนลิ้นมากๆนะครับซดแล้วมันสดชื่นชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับ แล้วดูไส้หมูนะครับ ทำได้สะอาดมากๆตับหมูก็ยังสดเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ครับไข่พะโล้ของโปรดของผมเลยนะครับ อันนี้ก็หมูกรอบอย่างเด็ดชิ้นหนาๆคำโตๆสะใจกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ
หมูแดงล้วนเหรอ
ดูนะครับคนแน่นร้านแต่เช้าเลย อร่อยเด็ดสะใจให้เยอะนะครับก็หนักพุงสบายกระเป๋านะครับสำหรับร้านเจ๊รักนะครับเพื่อนๆ เจ๊รักบางศรีเมืองนะครับ คนแถวนี้เขารู้กันนะครับขาหมู หมูกรอบหมูแดงและก๋วยจั๊บร้านแกเนี่ยเด็ดจัด อร่อยทุกเมนูนะครับเพื่อนๆ ร้านพะโล้ขาหมูเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะครับอร่อยมากๆ รสชาติคือกลางๆกำลังดีเลยนะครับมันนุ่มกลมกล่อมละมุนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆชอบหมูร้านแกจริงๆคือมันจะไม่เยอะครับแต่หนังจะฟูๆเนื้อนุ่ม อย่างแจ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ราคาก็เบาๆด้วย มีทั้งเนี่ยครับ ต้นหอม ให้ทานแบบไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวกระเทียมพริกสด สะใจมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูครับหมูกรอบชิ้นหนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ราดด้วยตัวน้ำจิ้มทีเด็ดของร้านเจ๊รักนะครับเพื่อนๆทานกับข้าวล้วนๆราดด้วยน้ำพะโล้ของขาหมูช่ำๆ เผ็ด อร่อยนัวๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ
603หนูเลิกเล่นมานานแล้ว
บรรยากาศแบบอบอุ่นนะครับ feel แบบ เหมือนมี สูตรต้นตำรับนะครับแบบคุณยายทำให้ทานนะครับเพื่อนๆทานแล้วมันแบบ อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องลองมาทานดูแล้วจะติดใจนะครับกับร้านเจ๊รัก รสชาติสูตรโบราณขนาดแท้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ขาหมูคำนี้นะครับกระเทียม2ลูกกันไปเลยนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มแกนะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มอร่อยมากๆมันทั้งหอมของพริกขี้หนูตำนะครับกระเทียม ผักชีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวน้ำจิ้มแกเนี่ย มันมีความหวาน ความเปรี้ยว ความหอม ครบรสครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับร้านเจ๊รักนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นของอร่อยประจำตำบลเลยก็ว่าได้นะครับ แถมยังมีน้ำชาบริการฟรีนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำชานะครับเป็นชาจีนชงเข้มข้นนะครับเพื่อนๆแล้วมีความหอมของใบชานะครับกับตัว ต้นใบเตยนะครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างอร่อยอย่างเด็ดเลย มันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับการเดินทางมาทานอาหารร้านเจ๊รักบางศรีเมืองนะครับร้านนี้จะอยู่ถนนหลักก็จะเป็นเส้นถนนบางศรีเมืองนะครับเพื่อนๆขับเข้าถนนบางศรีเมืองมาเรื่อยๆจนถึงซอยบางศรีเมืองซอย1/7นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นซอยบางศรีเมือง1/7นะครับปากซอยก็จะมีร้านค้านะครับ ขายอาหารอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับซอยบางศรีเมือง1/7นะครับเพื่อนๆขับเข้ามาในซอยนี้นะครับประมาณ ไม่เกิน10 เมตรนะครับร้านจะอยู่ขวามือนะครับเป็นร้านแบบนี้เลยนะครับประตูรั้วสีเหลือง แล้วก็เป็นอัลลอยสีเขียวแบบนี้นะครับเพื่อนๆขับ หาที่จอดได้เลยนะครับแล้วเดินมาทานนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบ บ้านๆนะครับเพื่อนๆแต่ความอร่อยเด็ดเข้มข้นแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำนะครับก็ฝากช่องจริงจังกับเรื่องแดกไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย